สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มีสาย สัญญาณนะครับของเครื่อง CNC นะครับเอามาซ่อมนะครับ เพราะว่า เขาทำหักนะครับ นี่นะฮะ ขามันขาดอยู่ข้างในเลยนะครับนี่ นะครับก็มาสภาพแบบนี้แหละเขาตัดมาแบบนี้ให้เลยนะครับ ข้างในเป็นขาที่ มันหักคาอยู่ข้างในบ้างนะครับ สั้นบ้างยาวบ้างนะฮะเดี๋ยวเราจะต่อตรงนี้ออกมานะครับ เพื่อให้มันเข้ากับสีดำตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ คือหัวของมัน นะ นี่ต่อ ออกมาครับนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเสียบเข้ามาในเขียวๆตรงนี้นะ นี่ เดี๋ยวเราจะบัดกรีกับตรงนี้แหละ เอาแค่พอใช้ได้นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็คือ เชื่อมออกมาแบบนี้แหละนะครับนี่ต่อเข้าไปก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับ CNC นะครับเขาจะขยับอยู่ตลอดเวลานะครับฉะนั้นสายพวกนี้เนี่ยจะต้องทน แรงสั่นสะเทือนนะครับ การเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยก็ต้องแน่นหนานะครับ อันนี้ก็พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะครับ สภาพมันไม่มาแบบยับเยินจริงๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจซ่อมสายสัญญาณนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ